สวัสดีครับ ได้เรียนซ้ำสี่แล้ววะ ครับ วันนี้เรามาเล่นเกมกับเพื่อนผมนะครับ ไอ้ฟิวนะครับ นี่นะครับ ไอ้เหี้ยนี่นะ มันชอบช่วยเหลือสังคมนะครับ แต่บางครั้งเขาก็ไม่รักมันนะครับ มึงเล่นแรงกับกูนี่ มึงจะได้ตกไปด้วยกู ไอ้เด็กเหี้ย มาเล่นกัน บ้านละอ่อนฮุกกี้ <laughs> มันกำลังจะด่าผม แต่มันเข้าเกมก่อน โอ้ย หนึ่ง ฮะ บ้านละอ่อนฮุกกี้ บาโบม ไอ้ฟิว ไอ้ยุ่งมันจื่อฉายาโบม ยังจื่อฉายา 1 ขวบวะ บ้าละอ่อนอมเหี้ย อย่าตีมันนะฟิว มึงยังดักปากเงี้ยบ้าห่านี่ โอ้ นกโอ๊กนี่ก็หน้าจอก็อยู่นี่นะ กูยังจังแหละ ปรา เรามาเล่นโชง่าวนะครับ เราจะได้แรงตกนะครับ บาฟิวแบตโทรศัพท์เหลือตัวใด โอ้ยโน่ เหลือตัวใด กูถามก่อน โอเค ฟิวดีมาก ฟิว มึงพอเล่นกับกูละ กูเหลือ 85 ตรงนี้ กูพอมึงดีกว่าฟิว ตอนนี้กูจะไม่พอมึง โอเค ฟิว ระวังใจ ทำไมโตเหงาของฟิวตอนนี้ นี่ มึงบ่ดีซ้ำศพบ่าวควาย ยังมาตามล่ามึงย่ำ มึงขายโดนมาเลยฆ่าไก่ ป้าฟิว มันดักอยู่พุ่ม มันยิงมึง มึงบ่หัน กูก็ได้เลยอะ กูมุดที่ เย่ บาฟิว บาละอ่อนฮูขี้ บาเด็กบ่มีกำดาน บาห่านี่ นะ มาจี่หอยแล้วก็ถ่ายได้ปั๊บ ฟิวมายืนข้างกูนี่ ฟิวมายืนข้างกูนี่ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมแรงตกไปด้วย ให้กับนายนี่นะครับ เราจะได้แรงตกไปด้วยกันนะครับ จะได้แรงตกกันนะครับ อย่าลืมนะครับ เล่นกับเพื่อนแรงตก เล่นคนเดียวแรงขึ้นนะครับ คำคมประจำตัวครับ เดียวตก ลืมชื่อไอ้วอโบม เหลือกูแดฟิว กูจะตายแล้ว เย่กู โอ้ย เออ โทรศัพท์กูจ้านี่กูที เออ กูโอยตาย สนุกเหรอ โอ้ย มึงบ่มีหยังมันบาเอ็ดเลย โอ้ย ไอ้ มันขี้ง่ายนะ ฟิว บ่ชอบนะ มันซับสโคปยิงเหมือนบาเอฟทำแล้วนะ ฟิว มึงบ่ได้ซับสโคปยิงเหมือนบาเอฟเหลือไอ้ มันอยากกันมาได้มันเด้าตลอดอะบาเอฟ โอเคครับ อันนี้ผมจะมาแกล้งเพื่อนกันนะครับ ความมีรถ โอ้ย กูจะแกล้ง กูบอก บ้าควาย บ้า โอ้ยนะ ฟิว ผมไม่อยู่ในบ้านนั่น เมื่อกี้มันบ่หัน บาเอฟสอง บาเอฟสอง กูบอกมึงอีกนะ บาเอฟสอง โอ้ บาเอฟนั่นน่ะ บ้านนี่นะ ใส่อะ มึงโดดไปลากหัวมันเลย โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> มันคือกำดาอีกรูปแบบหนึ่งที่ยังคือเขาตายเร็วๆ ไอ้ <laughs> กูฉลาดให้นะ มึงเอาอะไรกับกู <laughs> เข้าใจป่ะฟิว มันปุ่มโบด อู้ มันบ่อู้นะ เบา คุย มันเงี่ยวนะฟิว โบม กูลืมซื้อไอโว ไอ้เหี้ย ตาย ไอ้สัส โบม ตาย กูโดนยิงอยู่ดี เฮ้ย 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 โบม ชุบอะไรกูกลัวมัน ไอ้เหี้ย มันยิงกูตาย เฮ้ย ฟิว ฆ่ามัน มันจะไปชุบเพื่อน เร็วๆ เลย ไอ้เหี้ย กูใจถ้ากูโบมไปก่อน โบม กูได้หนึ่งคิวแล้ว พ่อ กูเสียว กูขี้ตาย ไอ้ มันยิงหลังกู กูขี้ระเบิดเลย กูขี้ฉันระเบิดเลย โน มันตุยฉัน เล่นท่าเรือน โบมของมันวะ หนอฟิวหนอ เอ้ย เล่นโซ่เหงาดีกว่า ฟิว บาฟิว บาฟิว โอเคครับ มันออกเกม กูก็จะออกเกมนะครับ เดี๋ยวกูดูก่อน ปาฟิว มึงไปไหนมา ฟิว กูนี่กูจะมาเล่นโชง่าวไอ้ฟิว มาเล่นกูเสร็จ อ่ะ ฟิว กู เอาฟิว กูปันฟิว ฟิว มาเอานี่เหียฟิว กูจะเอา AW โว้ย กูจะมาเล่นโชง่าวไอ้รอบนี้ อุ้ย โดนที่หัวแตก โอ้โห ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย พวกนะวะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ฟิว ว้า เมื่อกี้บุ้งยังก็บอก โอ้ย บิวโดนยิงหัวแตก ไอ้เหี้ย มึงเคยเอาไอ้บิวยิงหัวไปตายก่อนเลย โอ้ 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 เย้ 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 กูเด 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 เย้ โอเค กูยกเลิกการอัด